ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะฮะ จะได้ผลกระทบนะฮะของดาวพฤหัสบดีที่กำลังเริ่มโคจรเดินหน้า ในกลุ่มดาวราศีพฤษภตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปจนถึงประมาณ ห้า พฤษภาคมในช่วงนี้หลังวันที่ ห้า ก็จะเดินเสิร์ชอีก นะฮะเพราะฉะนั้น ในช่วงที่พฤหัสบดีเริ่มเดินหน้าตรงนี้นะครับโคจรแบบปกติหลังจากพักองศาในเรือนการงานมา หนึ่งร้อยสามสิบกว่าวันนะฮะนั้นแล้วเนี่ย จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเนื่องจากดาวศุภเคราะห์โคจรเดินหน้าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่ห้าและเรือนที่แปดของราศีสิงห์คือ keyword ของชีวิตในช่วงนี้ที่บอกไปเนี่ยนะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์บุตรการลงทุนการศึกษาและโชคลาภการเปลี่ยนแปลงการเงินจากแหล่งลับหรือความลับในชีวิตดาวพฤหัสเคลื่อนในราศีพฤษภเป็นจุดที่สิบของราศีสิงห์ส่งผลสำคัญต่ออาชีพการงานความสำเร็จชื่อเสียงโอกาสใหม่ๆในอาชีพผลกระทบสำคัญนะนะผมให้ keyword ไปเลยนะหนึ่งการงานก้าวหน้าโอกาสเติบโตทางอาชีพมาแรงดาวพฤหัสโคจรในเรือนที่สิบส่งผลให้การงานก้าวหน้าได้รับโอกาสใหม่และความสำเร็จจากการทำงานหนักหรือมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโปรเจกต์สำคัญนะฮะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่นะฮะเกิดโปรเจกต์ job ใหม่อะไรเงี้ยหรือผู้ทำธุรกิจส่วนตัว มีโอกาสขยายธุรกิจหรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่มีอำนาจหรือมีบารมีมากกว่านะเกิดขึ้นได้ด้วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะฮะกฎหมายนะฮะศาสนานะฮะการสอนสุขภาพทุกประเภทนะฮะจะมีมุมดีๆต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จะประสบความสำเร็จสูงขึ้น นะฮะผมให้เป็นคำสั้นๆเป็น keyword ชีวิตไว้ว่าพฤหัสหนุนการงานให้ก้าวไกลตำแหน่งใหญ่หนุนส่งให้มั่นคง ธุรกิจโตกำไรล้ำมิมืดลง สำเร็จคงรับโชคดีสมดั่งใจเป็นโอกาสในการสร้างชื่อเสียงและความมั่นคงทางอาชีพด้วยนะฮะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการพัฒนาอาชีพพัฒนาทักษะใหม่ๆขยายเครือข่ายหรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ที่นำไปสู่ความสำเร็จระยะยาวหากต้องการสร้างแบรนด์ทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักได้รับการสนับสนุนนะหรือว่าแปลว่ามีผู้ใหญ่มาสนับสนุนให้การช่วยเหลือทางด้านงานทางด้านอาชีพนะฮะหรือให้คำปรึกษาอาจจะได้รับการสนับสนุนสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือเครือข่ายทางอาชีพคุณอาจจะต้องเริ่มต้นอาชีพใหม่หรือมองหาความมั่นคงนะฮะจะได้รับโอกาสที่เหมาะสมและเป็นไปในทางที่ดีพฤหัสส่งงานเด่นมันฐานะโอกาสมาความสำเร็จไม่แปรผันชื่อเสียงดีผู้ใหญ่หนุนมิผันแปรผัน ก้าวสู่วันแห่งชัยชนะอย่างมั่นคงโชคลาภทางการเงินจากอาชีพและการลงทุนนะฮะรายได้จากงานประจำหรือธุรกิจจะเพิ่มขึ้นจากการเติบโตของอาชีพเหมาะกับการลงทุนที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจการศึกษาธุรกิจการแพทย์หรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชีวิตนะมีโอกาสได้รับรายได้ก้อนใหญ่นะฮะหรือว่ามีเงินสนับสนุนจากโปรเจกต์สำคัญหรือมันแปลว่ามีโอกาสได้รายได้เพิ่มหาเงินได้เพิ่มขึ้นพฤหัสหนุนการเงินไหลมาเทมางานค้าขายรายได้มั่นมีลดลงลงทุนดีทรัพย์เพิ่มสมดังจินโชคลาภดลเงินพูนเพิ่มมั่งมีเพราะฉะนั้น ดาวเนี่ยบอกว่าความสัมพันธ์ในที่ทำงานจะดีขึ้นก็ได้มันแปลว่าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ก็ได้ หัวหน้าหรือผู้บริหารจะให้การสนับสนุน หรืออาจจะได้รับโอกาสจากความไว้วางใจของผู้ที่มีอำนาจ เครือข่ายทางอาชีพจะนำโอกาสดีๆมาให้นะควรให้ควรใช้โอกาสในการสร้างพันธมิตรนะที่มีคุณภาพ หากเคยมีปัญหากับผู้ร่วมงานหรือผู้ใหญ่นะฮะช่วงนี้มีโอกาสปรับความเข้าใจและได้รับการยอมรับมากขึ้นพฤหัสเสริมสายงานให้มั่นคงเจ้านายส่งสนับสนุนอย่างเต็มที่ หากเคยขัดกลับมาดั่งโชคดี มิตรไมตรี เกื้อกูลนำก้าวไกลและยังมี keyword อีกอย่างหนึ่งว่าบางท่านจะมีการจัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์สำเร็จ เช่นบ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานหรือสิ่งปลูกสร้างที่ผุดขึ้นมาจากดินหรือยวดยานพาหนะอาจจะได้มาสิ่งที่กล่าวไป ก่อน สิบสาม พฤษภาคือพฤหัสอยู่จุดเนี้ยมาตั้งแต่ สามสิบ เมษายนปีที่แล้วจนถึงประมาณ สามสิบจนถึง สิบสาม พฤษภาคมปีดาวพฤหัสอยู่จุดเนี้ยเป็นดาวมรณะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานซ่อมแซมปรับปรุงออฟฟิศสำนักงานหรือใครที่รอเปลี่ยนแปลงงานก็เปลี่ยนไปเลยนะพฤหัสเคลื่อนในเรือนงานแล้วจะมีโอกาสดีๆใครรอย้ายงานย้ายออฟฟิศย้ายสถานที่ทำงานมีมุมดีๆเกิดขึ้นใครรอคำสั่งย้ายอะไรเงี้ยในช่วงเล้งเนี่ยจะได้ย้าย เพราะฉะนั้นทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาสนับสนุนการศึกษาช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสจะเสริมดวงมากในช่วงนี้นะฮะใช้สีขาวสีทองสีเขียวเพื่อเสริมความสำเร็จและโชคลาภชาวราศีสิงห์เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าคุณเนี่ยคือจักรวาลเนี่ยนะสร้างคุณขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของผู้นำโดยธรรมชาติเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยอำนาจและบารมีคุณคือราศีแห่งผู้นำ อำนาจและความมั่นใจราศีสิงห์เป็นราศีแห่งความกล้าความภาคภูมิใจ และความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ คุณมีบารมีตามธรรมชาติดึงดูดผู้คนให้เคารพนับถือนะฮะและมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองและผู้อื่นโชคของคุณมักมาจากความมั่นใจในตนเองความสามารถในการตัดสินใจและการได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ นะฮะแต่ทำไมบางครั้งคุณต้องต่อสู้เพื่อให้ได้รับการยอมรับทั้งที่คุณมีศักยภาพสูงนะฮะทำไมนะฮะคุณรู้ว่าตัวเองคู่ควรกับความสำเร็จนะฮะแต่ยังไม่ได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ตามที่ควรบางครั้งโชคชะตาของคุณเหมือนเหมือนจะช่วยคุณแต่ก็มีอุปสรรคที่ทำให้ความสำเร็จมาช้ากว่าที่คิดเพราะราศีสิงห์เป็นราศีแห่งอำนาจและบารมีคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำและต้องมีพลังเสริมเพื่อช่วยให้คุณได้รับโชคลาภอำนาจและความสำเร็จที่คุณคู่ควร พุทธสิกขีเนี่ยนะฮะคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลผู้ตื่นรู้ก่อนกาลนะฮะเป็นเครื่องรางที่จะช่วยเสริม ชีวิตคุณ เป็นเครื่องรางที่ปลุกเสกตามตำราโบราณนะฮะ พระพุทธสิกขีนะฮะที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกในพุทธประวัติที่บรรลุธรรมก่อนพระพุทธองค์อื่นๆพระองค์เป็นสัญลักษณ์ของบารมีอำนาจและโชคลาภที่ยิ่งใหญ่ พุทธสิกขีคือพลังแห่งผู้นำความสำเร็จและอำนาจที่ไม่มีวันตกต่ำนั้นเหมาะกับดวงชะตาเฉพาะราศีสิงห์เลยเนี่ยนะพุทธสิกขีเนี่ยนะเป็นเครื่องราง ที่ได้รับการปลุกเสกจากตำราโบราณพิธีกรรมโบราณในตำแหน่งดวงดาวที่เอื้อเฉพาะราศีของคุณด้วยนะฮะโดยแท้ ชาวราศีสิงห์สามารถเสริมพลังแห่งอำนาจและดึงดูดโชคลาภที่คู่ควรกับคุณได้เมื่อมีเครื่องรางนี้ พลังนะฮะจักรวาลที่ส่งผลต่อราศีสิงห์เนี่ยนะครับคือจะมีดาวอาทิตย์เป็นหลักเลยเป็นดาวประจำตัว เป็นพลังแห่งอำนาจบารมีทำให้พลังมันจะให้พลังแห่งการเป็นผู้นำนะฮะอิทธิพลและความสำเร็จ พุทธสิกขีจะช่วยเสริมพลังของดาวอาทิตย์นะถ้าคุณมีเนี่ยนะให้คุณสามารถใช้บารมีของคุณดึงดูดความมั่นคงและโชคลาภเข้ามาได้ คือในพื้นฐานราศีของคุณมันยังมีดาวแทรกอีกสองดวงนะนะฮะที่มีผลในพื้นฐานราศีเนี่ยก็คือดาวราหูและดาวพฤหัสด้วยนอกจากดาวอาทิตย์คือราหูเป็นพลังแห่งโชคลาภและโอกาสที่ไม่คาดคิด โชคของราศีสิงห์มักมาเป็นโอกาสใหญ่ แต่บางครั้งก็มีอุปสรรคที่เข้ามาทำให้ต้องดิ้นรนมากกว่าที่ควร พุทธสิกขีจะช่วยควบคุมพลังราหูให้โชคลาภของคุณมีความมั่นคง และนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ยังจะไปปรับพลังของดาวพฤหัสของคุณเนื่องจากเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะนะเป็นเครื่องรางเป็นตัวแทนนั้นดาวพฤหัสเป็นพลังแห่งการขยายตัวและความสำเร็จระยะยาว คุณมีพลังตรงเนี้ยในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แต่บางครั้งต้องการโชคช่วยให้การขยายธุรกิจและโอกาสใหม่ๆเป็นไปได้ง่ายขึ้น พุทธสิกขีจะช่วยเสริมพลังของดาวพฤหัสให้คุณได้รับโอกาสดีๆอย่างต่อเนื่องและประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงตำราที่ใช้ปลุกเสกจริงๆผมศึกษาโหราศาสตร์มานานนะฮะแล้วก็ศึกษาหลายตำรานะฮะตำราโบราณต่างๆ เราใช้พิธีกรรมจากตำราของมหาฤาษีโบราณนะฮะเช่น มหาฤาษีสุริยะสิทธานตะนะฮะ คัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า ห้าพัน ปี เป็นตำราที่วางรากฐานของโหราศาสตร์ดวงดาวและฤกษ์มงคล ใช้คำนวณพลังจักรวาลเพื่อปลุกเสกเครื่องรางเฉพาะราศีคุณโดยเฉพาะเลย เช่นมีคัมภีร์พวกแบบว่ามหาฤาษีปรสรอย่างเงี้ยเป็นปรมาจารย์แห่งโหราศาสตร์เวทอย่างเงี้ยพวกนี้ผมก็ศึกษามานะเขาจะเขียนตำราที่กล่าวถึงพลังของดาวเคราะห์ที่ส่งผลต่อโชคชะตาและความมั่งคั่งคัมภีร์ฤาษีพระฤคุอย่างเงี้ยผู้เปิดเผยดวงชะตานะของมนุษย์ล่วงหน้าเป็นพันปี พุทธสิกขีได้รับการปลุกเสกตามตำรานะที่ผมศึกษามาเป็นตำราโบราณของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูอย่างรู้ดวงดาวมาหลายพันคุณจะได้รับพลังแห่งโชคลาภและความสำเร็จอันสูงสุด พุทธสิกขีเนี่ยนะเป็นเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่รอให้คุณปลดล็อกมั่นใจเชื่อและศรัทธาคุณจะได้รับโอกาสดีๆพุทธสิกขีไม่ใช่เพียงแค่เครื่องรางธรรมดาแต่เป็นกุญแจที่จะปลดล็อกพลังอำนาจและโชคลาภในตัวคุณพลังแห่งการปลุกเสกจากตำราโบราณก็จะผสานพลังอาทิตย์ราหูพฤหัสให้ส่งผลดีต่อคุณโดยเฉพาะเสริมอำนาจบารมีและโชคลาภเงินทองให้กับชีวิตของคุณนะเมื่อคุณครอบครองคุณจะได้รับการยอมรับได้รับการเคารพและสามารถดึงดูดอำนาจมาสู่ชีวิตโชคลาภและโอกาสจะเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่องความสำเร็จของคุณจะมั่นคงและไม่มีวันตกต่ำอุปสรรคที่เคยขัดขวางเส้นทางของคุณจะถูกทำลายเปิดทางสู่ความรุ่งโรจน์นี่คือความเชื่อนะฮะนี่เป็นโอกาสของคุณในการเสริมพลังแห่งจักรวาลก้าวสู่ความสำเร็จที่แท้จริงมีจำนวนจำกัดนะรุ่นนี้สร้างเฉพาะราศีสิงห์ปลุกเสกในตำแหน่งดวงดาวเฉพาะราศีสิงห์นะฮะของคุณเลยนะครับนะก็นะก็เป็นเครื่องรางด้านหลังเนี่ยนะฮะก็จะเป็นยัน ยันที่เป็นบทย่อนะของคาถาสรรเสริญพระพุทธเจ้าเอามาเรียงเป็นยันเกาะเพชรซึ่งบรรจุพลังงานแห่งความโชคดีนะความเป็นหนึ่งนะฮะและก็ความสำเร็จเข้ามาสู่ชีวิต อันนี้ก็จริงๆพุทธสิกขีเนี่ยเคยสร้างไปแล้วรอบนึงแต่ว่ารอบนั้นเนี่ยมันไม่ได้สร้างเฉพาะราศีเนี่ยเนี่ยป้าคนนี้เขาบูชาพุทธสิกขีไปสามองค์ได้เงินมาหกแสนกว่าเฉียดล้านเลยนะอีกสององค์ให้ลูกนะฮะลูกชายป้าเป็นเซลล์ขายปั๊มน้ำได้ลูกค้ารายใหญ่เลยครับปิดการขายได้หลายล้านเนี่ยบางท่านเนี่ยเพิ่งได้ไปวันที่หนึ่งนี่เองนะเนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ยเขาบอกว่ามีโชคค่ะเมื่อวานบวกสามแสนบาทปังมากค่ะบูชาพุทธสิกขีมาค่ะเพิ่งได้รับวันที่หนึ่งกุมภาตอนเช้าเลยสวดบูชาตามคู่มือแนะนำประจำราศีตอนบ่ายมีโชคเลยค่ะพุทธสิกขีศักดิ์สิทธิ์มากๆเนี่ยเขาก็ส่งหน้าบัญชีมาให้ดูเนี่ยเงินเข้าสามแสนของเขานะนี่ก็เป็นประสบการณ์เป็นความเชื่อนะฮะส่วนบุคคล